การสื่อสารข้อมูลและเครือข่ายเบื้องต้น สาระที่ หนึ่ง ความหมายและองค์ประกอบของการสื่อสารข้อมูลและเครือข่าย การสื่อสารข้อมูล Data Communication หมายถึง การรับส่ง โอนย้าย หรือแลกเปลี่ยนข้อมูล ระบบสารสนเทศระหว่างอุปกรณ์สื่อสารต่างๆ ผ่านสื่อนำข้อมูล เครือข่ายคอมพิวเตอร์ Computer Network หมายถึงการนำเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งแต่ สอง เครื่องขึ้นไป มาสื่อสารข้อมูลกัน ซึ่งทำให้ผู้ใช้คอมพิวเตอร์ในแต่ละเครื่องสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และใช้ทรัพยากรที่อยู่ในเครือข่ายร่วมกัน องค์ประกอบของการสื่อสารข้อมูล หนึ่ง ผู้ส่งข้อมูล Sender สอง ผู้รับข้อมูล Receiver สาม ข้อมูล Data สี่ สื่อนำข้อมูล Medium ห้า โปรโตคอล คือกฎหรือวิธีที่ถูกกำหนดขึ้นเพื่อการสื่อสารข้อมูล สาระที่ สอง ความหมายของแบบจำลอง OSI Model โครงสร้างการสื่อสารข้อมูลที่ถูกกำหนดขึ้นมีคุณสมบัติดังนี้ คือ ในแต่ละชั้นของแบบการสื่อสารข้อมูล เราจะเรียกว่า Layer หรือชั้น แบบการสื่อสารข้อมูลประกอบไปด้วยชั้นย่อยๆ เจ็ด ชั้น ในแต่ละชั้นหรือแต่ละ layer จะมีการติดต่อรับส่งข้อมูลกับชั้นที่อยู่ติดกับตัวเองเท่านั้น ในทางปฏิบัติ OSI Model ได้แบ่งลักษณะการทำงานเป็น สอง กลุ่มใหญ่ๆ คือ กลุ่มแรกได้แก่ ชั้นสื่อสารด้านบน ทำหน้าที่เชื่อมต่อรับส่งข้อมูลระหว่างผู้ใช้โปรแกรมประยุกต์ หรือ Application Oriented Layer กลุ่มที่ สอง จะเป็น สาม ชั้นล่าง ทำหน้าที่เกี่ยวกับการรับส่งข้อมูลผ่านสายส่ง และควบคุมการรับส่ง ซึ่งจะเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์เป็นหลัก หรือเรียกว่า Network Dependence Layer สาระที่ สาม การเชื่อมต่อข้อมูลในส่วนของ Application Oriented Layer Application Layer เป็นชั้นที่อยู่บนสุดของขบวนการรับส่งข้อมูล ทำหน้าที่ติดต่อกับผู้ใช้ Presentation Layer เป็นชั้นที่ทำหน้าที่ตกลงกับคอมพิวเตอร์อีกด้านหนึ่งในระดับชั้นเดียวกัน Session Layer ทำหน้าที่ควบคุมจังหวะในการรับส่งข้อมูลของคอมพิวเตอร์ทั้งสองด้าน Transport Layer ทำหน้าที่เชื่อมต่อการรับส่งข้อมูลระดับสูงของ layer ที่ ห้า มาเป็นข้อมูลที่รับส่งระดับฮาร์ดแวร์ สาระที่ สี่ การติดต่อกับ Network Dependent Layer Network Layer ทำหน้าที่เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ด้านรับ และด้านส่งเข้าหากันผ่านระบบเครือข่าย Data Link Layer เป็นชั้นที่ทำหน้าที่เชื่อมต่อการรับส่งข้อมูลในระดับฮาร์ดแวร์ Physical Layer เป็นชั้นล่างและเป็นชั้นเดียวที่มีการเชื่อมต่อทางกายภาพระหว่างคอมพิวเตอร์ สาระที่ ห้า สรุปรูปแบบการเชื่อมโยงเครือข่ายคอมพิวเตอร์แบบ OSI Model Layer ที่ หนึ่ง เราเรียกว่า Physical Layer Layer ที่ สอง เราเรียกว่า Data Link Layer Layer ที่ สาม เราเรียกว่า Network Layer Layer ที่ สี่ เราเรียกว่า Transport Layer Layer ที่ ห้า เราเรียกว่า Session Layer Layer ที่ หก เราเรียกว่า Presentation Layer Layer ที่ เจ็ด เราเรียกว่า Application Layer ซึ่งรูปแบบการทำงานจะมีการทำงานตามลำดับขั้น ตั้งแต่ขั้นที่ หนึ่ง ถึงขั้นที่ เจ็ด ดังนั้นเราจะสรุปได้ว่ารูปแบบการทำงานของระบบการเชื่อมโยงเครือข่ายคอมพิวเตอร์แบบ OSI จะทำงานเป็นขั้นตามลำดับ